สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุขุทุกคนตอนนี้อยู่กับผู้บานฟินแลนด์นะครับผมกำลังจะไปงานพอดีพี่น้องวันนี้เรามีงานที่ไหนนะ
ที่ชุมแพค่ะขอนแก่น
ชุมแพกำลังจะไปชุมแพครับพี่น้องบัดนี้ก็เลยมาสู่กันเรื่องรถ พอดีเมื่อคืนเนี่ย อันคุณแม่ของอันแม่ของลูกนี่ละเพิ่นโทรมา ถามมา อันรถคันนี้นะพี่น้องคือรถคันนี้ต้องบอกไปก่อนมา คันนี้ อดีตภรรยาน่ะซื้อให้ อดีตภรรยาเพิ่นซื้อให้ตอนวันเกิดเนาะ
วันเกิด
3 ปีก่อนไหม ใช่มันเป็น BMW ซีรีส์5นะครับพี่น้องสวยอยู่คันนี้คันใหญ่อยู่ เพิ่นซื้อให้ตอนวันเกิด เดือนมีนาคมของเนี่ยประมาณ2-3 ปีก่อนเนี่ยล่ะ บัดนี้หมู่บ้านเนี่ยเราจึงก็ได้แบบว่าตอนนี้ก็ได้เลิกลากันไปเนาะ บัดนี้ คือเป็นยังคือได้ข่อยคือได้ใช้คันนี้ที่เลิกลากันแล้วคือได้ใช้คันนี้เพราะว่า รถน่ะข่อยก็ซื้อเล่าคือกันก็คือกระบะฟอร์ดก็คือเป็นรถกระบะแบบที่เราแต่งจากอเมริกา คันนั้นก็ซื้อ คือตอนนั้นก็ซื้อให้เป็นเงินสดเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นผ่อนเนาะ เพื่อซื้อห้องมันเป็นผ่อน ปาเนียนตอนนี้มันเพิ่นโทรมาเมื่อคืนมามันเหลือ700,000มัน ไอ้เพิ่นว่าว่างบอกคุยเรื่องแน่กันแล้วว่าคุยเรื่องหยังเรื่องรถโอเคคุยกันได้คุยเรื่องรถเพิ่นว่างวดเหลือ700,000งวดเหลือ700,000เธอจะจ่ายต่อไหมถามข่อยนะว่าข่อยจะจ่ายต่อบอข่อยก็ได้มา ข่อยจะบ่จ่ายต่อเพราะว่า ความรู้สึกข่อยคือ ว่าแฟนเคยซื้อให้เราคือมันเป็นรถที่แบบว่าแฟนซื้อให้หรืออดีตภรรยาซื้อให้ แต่นี่นะครับก็เรียกว่า700,000เนี่ยฉันบ่จ่ายเด้อฉันไหนเธอจ่าย เลย แต่ว่าฉันบ่จ่ายแต่เกิดฉันบ่จ่ายเธอยังไงก็เลยถามเล่านะ คือรถไม่ซื้อครับ รถคันนี้เป็นชื่อของอันอดีตภรรยารถเป็นชื่อของอดีตภรรยา วันนี้มื้อนี้เพิ่นถามว่าเมื่อคืนคุยกันเป็นชั่วโมงหมดละ เพิ่นถามว่า สิจ่ายบ่เขาได้ว่าบ่จ่ายบัดนี้เพิ่นก็ว่าคำบ่จ่ายเพิ่นจะเอาคืนเพิ่นจะไปขาย เขาว่าโอเคงั้นก็เอาไปเลยแต่ว่า ถามว่าข่อยเป็นยังไงคือออกมาเพราะว่าคันนี้มันซื้อข่อยไงก็คือซื้อให้ข่อยตั้งแต่แรกแล้ว ค่อยก็เลยเอามาใช้เพราะว่ารถกระบะที่ค่อยซื้อให้แกรถกระบะ4 ประตูฟอร์ด ชุดแต่งอเมริกาน่ะข่อยก็ให้เราใส่ไปเลยว่าข่อยตั้งใจเสียเล่าข่อยไม่ได้คิดหยัง ทีเนี้ย ข่อยก็รู้ว่าข่อยบ่จ่ายข่อยบอกตอนนั้นคือไม่จ่ายเพราะว่าหนึ่งความรู้สึกของเราคือเราไม่ได้แพงเงินนะ เพราะว่าอะไรถ้าเราแพงเงินอ่ะอย่างโกกิ
โมเมนต์ความหมายคือว่า มันเป็นอย่างนี้ก็คือรถคันนี้ ตอนนั้นคนเราเป็นแฟนกันอะเนาะแบบว่าซื้อให้กันนั่นสิไหมอันเขาซื้อให้อันที่เขาซื้อให้ซื้อเงินสดเป็นบอ
เขาก็ไม่ได้ออกขึ้น
ซื้อเงินสด
ใช้กระบะซื้อเงินสดเหมือนกัน
ซื้อเงินสดซื้อให้ก็คือให้ก็คือไม่ได้เอาไม่ได้อะไร
ล้านกว่าบาท ไม่ได้เอาคืนไม่เคยถามเลยนะ
แต่คันนี้ด้วยความที่มันมีพันธะตรงที่ว่าตอนซื้อเราไม่ได้ซื้อสด ก็เพิ่นก็ซื้อให้นั่นละแล้วเพิ่นก็ผ่อนมาให้ตลอดแต่ด้วยความที่ว่าตอนนี้สถานะมันเปลี่ยนไปก็เลยมาคุยกันว่าเออรถคันนี้มันยังเหลืออยู่จำนวนนี้700,000
เนี่ย
บาททั้งสิ้นบอแบบเธอ
เพราะรถคันนี้มัน3 ล้านกว่า
ใช่เธอจะผ่อนจ่ายไหมมันบอกกับ อันนี้ก็แบบว่าก็ไม่ได้ผ่อนเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนซื้อ เหมือนแบบตอนนั้นเขาซื้อให้อย่างสินะก็เลยคิดว่าเอองั้นเอาอย่างนี้งั้นอันนี้เราก็ไม่เอาแล้วก็คือเอาคืนเสร็จแล้วปุ๊บตรงเนี้ยหนูคิดว่าตัวแกเองก็น่าจะไม่ได้อยากขี่หรอกเพราะแกก็ไม่ชอบแกเป็นคนที่ไม่ชอบรถหรูอยู่แล้ว
ใช่เพราะ ย้ำกับว่าแกเป็นคนพูดว่าแกไม่ชอบรถคันนี้
แมนเพื่อนกับ
คือระหว่างเราประมาณรถคันนี้คือกัน คือแกก็ไม่ชอบรถคันนี้เหมือนกันย้ำก่อนนะว่าแกไม่ชอบรถคันนี้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าแกก็ไม่อยากได้แต่ว่าความหมายคือถ้าใครว่าถ้า
อยากให้มันจบนั่นแหละ
ใช่ถ้าเกิดค่อยไม่ส่งต่อ700,000นี่แกจะเอาคืนไปแล้วแกจะเอาไปขาย
ใช่ แต่ถามว่าเราอ่ะจ่ายเงิน700,000ตรงนี้เพื่อที่จะเอารถมาได้ไหมทำได้อยู่แล้ว700,000พี่น้องแต่ก็คือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกพี่น้องอันนี้มันก็แล้วแต่คนจะพิจารณาแต่ความหมายก็คือ
ค่อย เออ ใช่ บางเข้ามาเอ้าทำไมคุณใช้รถทำไมคุณไม่ยอมจ่ายละ700,000ฟัง700,000 บาทนี่มันเหลือหมด700,000รถ3 ล้านกว่าบาทบอเหลือแค่700,000ถ้าข่อยเอาเงิน700,000ให้เล่าละอวดไม่ให้ข่อยเอาไปขายได้3 ล้าน
จริงๆก็
เหลือป่ะหมายว่าถ้าเกิดบางคนคิดว่าอ๋อเงิน700,000ก็ไม่กล้าจ่ายเนาะมีจ่ายพร้อมจ่ายเลยจ้าแต่ว่าความหมายคือ เงิน700,000น่ะ ถ้าค่อยเป็นคนคิดแบบว่าอย่าได้เงินเด้คิดแบบเป็น
คิดเรื่องเงิน
คนปองเรื่องคิดเงินเนี่ย
อ่า
ข่อยจะเอาเงิน700,000นี่คือในอดีตภรรยาไปปิดยอดแล้วข่อยจะลดมากข่อยเอาค่านี้ไปขายเนี่ย
ไปปิด ก็ได้เยอะกว่า 700,000ได้เยอะกว่า700,000แน่นอน
ข่อยได้ 3 ล้าน 2.5 ล้านสำนักได้อยู่แล้ว
เอาสิเขากับขึ้นมันไปนั่นแหละส่วนเพื่อนจะเอาไปใช้ต่อหรือว่าจะไปขายยังไงก็แต่เพื่อนแต่แน่ๆถ้าคิดว่านะถ้าคิดว่าไปปิดงวดบ่ปิดงวดหรือว่าจะให้คนอื่นไปซื้อต่อก็เราก็ต้องได้เงินมาอยู่ดีก็เก็บไว้ให้
ก็ขึ้นนะ ก็แล้วแต่เพื่อน
เก็บไว้ให้แกเอาไว้เลี้ยงลูกหรือว่าเอาไว้แบบว่าเป็นค่านมค่าขนมลูกก็ได้
ใช่ คือความหมายของเราความหมายของเราเนี่ยคือ700,000ที่เราให้เอาไปนี่เอาให้แกไปนี่สมมุตินะ แกก็ต้องเอารถคันนี้ให้เราอยู่แล้วพูดถึงว่านะแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราเห็นแก่เงินน่ะเราเอาไปขายคือเราเอาเงิน700,000แลกเพื่อได้รถเอารถไปขายต่อในความหมายคือเราไม่ทำเพราะเราไม่ได้เห็นแก่เงินขนาดนั้นความหมายคือว่าเขามีด้านความรู้สึกเนาะด้านจิตใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่า รถเราก็เสียคันหนึ่งเราก็เสียข่อยคันหนึ่งคือกันข่อยก็ซื้อให้เรา2 คันคือกัน รถครอบครัว1 คันที่ใช้ด้วยกันตลอดใช้งานออกด้วยกันแล้วรถกระบะก็1 คันก็ซื้อให้แกเหมือนกันไม่ใช่แกซื้อให้คนเดียวเด้เออ
สรุปก็คือ
แต่ว่าฮะ
สรุปก็คือ
ก็คือเอาคืนเลยแล้วจะไปส่งเพราะเมื่อคืนนี้โทรมาประมาณตี
อ่าโอเค
5โอ้ตั้งแต่เลิกกันยังไม่คุยเรื่องรถเพราะว่าข่อยไม่เคยไปถามยังรถออร่าไม่เคยไปถามว่าอะไรเลย เออเพราะว่าเคยคุยกันเรื่องสมบัติครั้งเดียวจบไม่ถามอีกแต่ว่าเมื่อนี้ในเมื่อมาถามว่า700,000นี่ทงต่อบอสรุปผมบ่ส่งเพราะว่า บ่อยากเสียเงินเด้ มันเสียความรู้สึกเพราะว่าเหมือนข่อยซื้อให้เราคือกันข่อยก็ซื้อเงินสดข่อยก็ถามเอา แต่ว่าต่อไปนี้มันก็ต้อง แบ่งแยกกันเนาะเพราะว่าเพื่อนก็บอกว่า
ก็
ก็คือจบกันแล้วแยกกันแล้วมันก็
ให้มันชัดเจนนั่นแหละเพื่อความสบายใจทุกฝ่าย
เออ ก็คือแกเอาคันนี้ไปเลยรถกระบะผมก็ต้องไปเอาคืนมาเพราะผมไม่มีรถใช้ อย่างที่บอกผมไม่มีรถใช้แล้วอะไรที่เป็นชื่อผมผมก็จะเอามาหมดเลยอันที่เป็นรถเป็นอะไรเนี่ยเพราะว่า บางคนว่าเอาเพื่อสิให้ไปทั้งคุณแต่ในเมื่อคันนี้เพิ่งมาเอาคืนไปเขาก็ต้องเอารถมาขี่เพราะว่าเขาไม่มีรถขี่ถือว่า
ถ้าเอาคันนี้ไปก็ไม่มีรถขี่
มีรถขี่เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นชื่อแกก็เอาคืนไปเลย แต่คันไหนที่ผมซื้อรถครอบครัวเนี่ยเข้าบ้านเนี่ยแต่ละคันเนี่ยผมซื้อเงินสดหมดทุกคันผมไม่เคยผ่อน รถนะไม่เคยผ่อน นั่นแหละ
ก็ตามนั้นแหละ
ประมาณละแต่อธิบายสิแต่ว่าแบบว่าบางคนบอกว่าเป็นอย่างคือเอามาเวาคือเอาด่ามาคือเอาอีก
บางคนอาจจะ ยานเพื่อนดามา
ถ้ามือนึงรถคันนี้พอเห็นก็ต้องด่ามาอยู่แล้ว
ถ้าวันหนึ่งสมมติเนาะสมมติว่าวันหนึ่งคนออกรถใหม่หรือว่าเห็นรถคันนี้พี่น้องก็จะมาถามอีกเอ้ารถ
เอาไปขายหรอ
BM ไปไหนนู่นนี่นั่นอย่างสินากะ
เออ เนี่ย เพราะว่าคอยเพิ่งซ่อมเอาตรงว่าเราก็ไม่รู้ว่าแกจะมาเอาถามแบบถามแบบว่า
เพิ่งซ่อมไปเท่าไหร่นะ6-7 หมื่นไหม
ชอบเพิ่งเปลี่ยนยางไป60,000เมื่อวานล้อสองหลัง เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กใหม่หนึ่งเปลี่ยนล้อแบบไม่เป็นไรก็เอาไปเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องกันเดี๋ยวแหละทุกอย่างก็ให้มันชัดเจนที่สุดเพราะว่าเพื่อในอนาคตมันก็จะได้สบายใจทุกๆคนนั่นแหละค่ะ
จะได้สบายใจเพื่อนด้วย ใช่แต่ว่ารถกระบะฟอร์ดที่ซื้อให้ก็จะเอามาใช้เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นชื่อเรา
จ้า
แต่รถคันไหนที่เป็นชื่อเราเราเอาคืนมาเพราะว่าเพื่อนก็บอกว่าเพื่อน ก็คือตอนนี้ไม่ได้เป็นอย่างกันแล้วก็คือต้องชัดเจนเรื่องค่าใช้จ่ายโอเคครับเป็นอย่าง
โอเค
เนาะ แล้วเราจะไปส่งไหนเอาไปคืนวันไหนนี่
พรุ่งนี้ไหมล่ะ
เอาไปคืนพรุ่งนี้ไหม
พรุ่งนี้ก็ได้
เอาไปคืนพรุ่งนี้ก็ได้ รถคันนี้มัน ซื้อมา3 ปีแล้วอันนี้สีผมทำใหม่เองเลยดูแลเป็นอย่างดีเลย
ถามว่าอันนี้ไม่ก็เอาออกได้คือเก่าเป็นสีอันนี้เฉย
ก็ให้เราไปจัดการเราเองแต่เราสิไปขายเพราะว่าถ้าเอาไปขายมาได้ประมาณ2
สติกเกอร์ใช่
ล้านกว่าอยู่แล้วเขาเห็นคลิปนี้เขาสนใจแล้ว FC ว่าเป็นรถที่แบบดูแลดีมาก
ใช่ใช่ใช่
ถึงบอกถึงย้ำว่าถ้าใครจะด่ามากว่า เอาจะขอเป็นคนขี่700,000คือว่ากล้าจ่ายกล้าจ่ายอยู่ครับพี่น้องอย่าด่ามาเด้อเพราะว่าอย่างที่ผมกล้าจ่ายเพราะว่าอย่างที่ถ้าเกิดผมจ่าย700,000เนี่ยผมเอาไปขายผมได้2 ล้านได้กำไรทันทีเลยทั้งที่แบบว่าแค่เอาเงิน700,000ไปแต่ผมบอกเฮ็ดว่าผมไม่ได้มักเงินมานั่นนะเขามาพี่น้อง ยังหาอะไรอยู่ เพราะว่าอย่างนี้ขอมีรถอยู่นี่อันนี้รถอันนี้ธกสเอามาให้เขาอยู่นี่ขอมีรถอยู่ รถคันนี้ก็ขอบคุณธนาคารธกสนะครับที่ เป็นลูกค้าไง เป็นลูกค้าธกส เขาให้ ไปฝากเงินแล้วเป็นอันเขาจับสลากนะก็ได้เด็กขั้นนี้มาฟรี บ้านแบบเหรียญมาเทืออยู่
ก็ตามนั่นแหละค่ะพี่น้องบอลทุกคนแบบว่า
ฝากนะเขากินก็
อย่าดราม่า
พี่โกกีให้ยานมาเขาสิบ้ามา
ตอนแรกให้ยานว่าตอนแรกหนูแบบว่าอุ้ยเราจะทำ
มันต้องชัดเจนไงพวกเนี่ย
เราจะอันนี้อยู่หรอเพราะว่าเรากลัวดราม่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องก็คือมันจบไปแล้วล่ะแต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่า คนเรามันแบบมันยังมีอะไรหลายอย่างต้องแบบว่าต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ใช่
step ที่ต้องเคลียร์นะคะพี่น้องคะกะประมาณนี้ล่ะให้เขาเข้าใจเขาแล้วก็เข้าใจเราเข้าใจทุกฝ่ายอันนี้คือมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคือเป็นการตกลงกันแล้วว่าสรุปก็คือตามที่เขาว่าเพื่อแบบว่าแบบสบายใจทุกฝ่าย
เพื่อความสบายใจ แต่ว่าจุดประสงค์ว่าที่ทำไมถึงขี่มาแต่แรกทำไมถึงขี่มาจอดนี่ทั้งที่ไม่ใช่ ทั้งที่ไม่ใช่ชื่อเราก็คือเพื่อนเสือเฮาเอามาขี่แต่แรกเลยแต่ในเมื่อเพื่อนถามเอาเพื่อนถามเอาเพื่อนไม่อยากได้แกไม่อยากได้เลยเพราะแกไม่ชอบแกไม่ค่อยขับเลยคันนี้บอกตรง
เพื่อนบ่อยากได้ดอกแต่ว่ามันยังเหลือภาระที่เพื่อนต้องจ่ายอยู่เพื่อนก็เลยมาถามมาปรึกษาว่าจะเอาง่ายดีเราก็เลยเสนอไปแล้วว่าเราไม่จ่ายไม่จ่ายปุ๊บทำยังไงทีนี้เขาก็ไม่เอาก็ปล่อยให้คนอื่นเข้ามารับต่อไปก็คือจบส่วน
ไปปรึกษา ไม่แกจะบอกแกปิดงวด
ปิดงวดแล้วก็
ปิดงวดแล้วแกจะไปขายต่อ
ถ้าอย่างนั้นก็ปิดงวดแล้วแกขายแล้วก็เงินที่ขายได้ก็ให้แกถ้าแกไม่เอาก็เอาไปให้ลูกก็ได้แค่นั้นแหละ
ใช่ เงินที่ขายได้ก็เอาไว้ให้โตเกียวในตะ
บ่ได้มีหยัง แม่บ่ได้มีหยังใช่ไหมล่ะ
ผลดีไหมก็ดีอยู่นะ
ดีดีดี คันเขาเอาเนี่ยบ่700,000เขาก็ได้ค่าหนึ่งแล้วนี่เขาไปขายตัวเขาก็ได้หลายล้านแล้ว
เมียขันเข้ามาขันมุกข่อยได้เงินมักได้เงินนี่บอกกูกี้เขาเงิน700,000เขาไปจ่ายเนาะแล้วเขาเงินเขาเต็นเลยเขาได้2.5
บ่เป็นหยังดอก
ล้าน ว่ารุ่นนี้ใหม่อยู่มันเพิ่ง3
ใช่
ปีเอง
ไม่เป็นไรหรอกพี่น้องรถบ้านเงินทองต่างๆมันเป็นของนอกกายแต่เรื่องของแบบ
ของนอกกาย
ความรู้สึกของอะไรอย่างเงี้ยมันกับเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลพี่น้องบางอย่างเราคิดแบบนึงแต่ว่า
ใช่
คนเรามันไม่ได้คิดเหมือนกันทุกคนร้อยพ่อพันแม่สุดท้ายแล้วทุกอย่างขอให้อยู่แบบ ภายใต้ของคำว่าใจเขาใจเราแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะประมาณนี้แหละค่ะโอเค
เยี่ยมเดี๋ยวเจอกันครับพี่น้องคืนนี้เจอกันที่ไหนนะ
เจอกันที่ลานอเนกประสงค์อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นพี่น้องอยากจะบอกเลยว่ามือแรกนี่จัดเต็ม
ที่ว่าการเลย งานใหญ่มาก
สงกรานต์แบบสาดแบบสนั่น
มันเรียกเปียกวันนี้
เปียก
ต้องเอาชุดเปลี่ยนไหมนี่เผื่อเขาสาดน้ำเข้ามา
อาจจะได้เอาไปแบ๊วๆ
โอ เคนะครับ
โอเคเจอกันกับโตเกียวมิวสิกค่ะ